อันนี้ลองเอาแผ่นนั้นต่อเด้อ
สวัสดีจ้า พี่ป้าน้าอาน้องนุ่งทุกผู้ทุกคนจ้า
เอาอยู่ใต้ดีบ่
แม่เวียงพ่อบุญพาแซ่บมาแล้วจ้า วันนี้พาพี่น้องมาเบิง ตาจอยกำลังมุงครัวพี่น้องกำลังเฮ็ดครัว
เอาจากงานจริงรถ
ยายสำเนียงเรากำลังเอา กระเบื้องมาใส่แหละพี่น้อง
อันนี้สั่นก็สั่นเลย เนี่ยมันต้องรูดตัวนี้ลงมาอีก
มุงหลังคาครัวเนาะจ้า เบิ่งกัน
ตัวนี้ไหม ไม่แปรเจ้าเนี่ย
พอดีป่ะทำไม
ตีมาหันเต
พอดีป่ะหัว
ว่าเจ้าเบิ่งทั้งไตเออพอดีพอดี
กำลังเล้งกันอยู่พี่น้องกำลังเล้งอยู่
เจ้าเบิ่งทั้งไตเจ้าดู ว่าสังกะสีสิสอดลงหาอัน
ครัวเฮากะซ้ำนี่แหละพี่น้อง พออยู่ได้ไปได้มาได้พอหนึ่งเขาได้ก็เอาละ
เพราะฝนบ่ย่อยใส่ก่อนละ
พอฝนมาย่อยใส่หม้อข้าวหม้อแกงก็พอละพี่น้อง
ไม่ต้องรุดเดิน
ซ้ำนี่ก็มีความสุขกันนะพี่น้องเนาะ สำหรับกระท่อมใหญ่ปลายนาว่าแม่นกระท่อมปลายนาพี่น้องกระท่อมใหญ่ปลายนายายเวียง ซ้ำนี่ก็ ดีถมไปแล้วจ้า
บิน
ไปนั่งบินลงน่ะจอย ให้ลงแตะหมวกเด้อคนอย่าลงเด้อ คนลงข่อยฮับบ่ได้เด้มุ้ยผู้ใดฮับได้ที่ผู้จอยได้อยู่ใต้นี่
เออเอาสั่นต่อสั่นเอาเถอะ
สร้างกับผู้ใหญ่โพดเวทพี่น้อง
เอาสังกะสีสั่นต่อสังกะสีสั่น อันนี้สั่นต่อมือว่าเขาเฮ็ด
ห้องน้ำก็เรียบร้อยแล้วจ้าห้องน้ำเรียบร้อยแล้ว
พูดนั่นลงอีกเหรอ
ถ้าแม่นนั่น
แผ่นทั้งใต้แม่มันคือยาวแต่
ปูพื้นแล้วก็แม่น
ยาวแต่ตอนนี้
ซ้ำว่าเรียบร้อยเด้พี่น้องถ้าปูพื้นแล้วนี่
เออ
เพราะว่าเฮาอั่น
สิไปซ่อนกันในยาวแต่
อยู่ไปนะ อยู่กระท่อมไปนะ พูดถึงว่าถ้าปูพื้นนี่ก็โอ้ยสุดยอดแหละพี่น้องนี่
เพราะว่าหางสังกะสีมันสิบ่หนีกันหลายแล้วมันแบบนี้
หกแน่จักหน่อยเด้อจ้าเฮากำลังก่อสร้างอยู่เนาะเฮายังบ่ทันได้เก็บอีหยังเรียบร้อย
ง่ายนะ เขาสิบันได้เฮ็ดทางดินนั่นยาวมาเลยนะ
เสาเฮียน ผาแดงจึ้งคือสวยงามมากพี่น้อง
บ่หนีดอกเจ้า
อันนี้เทคานไว้ห้องนึงแล้ว ก็สิ
บ่เท่ากว่า
ถ้าเฮามุงครัวแล้วเฮาก็สิเทไปได้ไปเรื่อยๆแหละพี่น้อง
เอาซ้ำใดเอามา
เจ้ากะว่าตามที่เจ้าเคยคิดนะ
พี่น้อง FC ว่าอยากเบิ่ง
คิดว่ามัน
ตอนเฮียนแล้วเด้ ถ่าก่อนเด้อจ้าถ้าเบิ่งตอนเฮียนแล้วก็ถ่าเบิ่งก่อนเด้อจ้า ยายสำเนียงกับตาจอยจะแปลงโฉมมันเป็นจังใด พี่น้องคอยติดตามเบิ่งเด้อจ้าว่ายายเนียงเราสิ เฮ็ดจังใดกับกระท่อมปลายนา เราสิเฮ็ดแบบวิธีใด
แล้วจังสิได้มุง
ทำไมเขาทำ
น้ำทายาวังสมบูรณ์พี่น้องปีนี้ น้ำสมบูรณ์ดี บ่ต้องรอฟ้ารอฝนคือสมัยเก่าพ่อแม่เฮาแล้ว อันนี้ทั้งเทิงพี่น้องทั้งเทิงนี่คือหม่อง ไหลมาจากเซิน น้ำลำน้ำใหญ่บ้านยายเวียงชื่อลำน้ำเซิน คือลำซีลำพองน่ะพี่น้อง นี่ไหลไปทางใต้ ผ่านนาเฮาเลย พุ่นก็เป็นนาเฮาแหละพี่น้องเป็นนานั่นก็เป็นนา ไถไว้แล้ว ไถไว้แล้วว่าสิว่าพากันเฮ็ดข้าวนาปัง วันนี้เฮาก็ยากเฮ็ดหม้องอยู่หม้องเซาอยู่นั่นแหม เฮาก็เลยบ่ได้เฮ็ดเพิ่นตาเพิ่นว่ามันล้าแล้วล่ะไปพากันเฮ็ดเถาะข้าวนาปังเฮ็ดกะมันก็บ่ตรงทุกเม็ดว่าซั่นเพิ่นว่า มันก็สิลีบว่าซั่นมันบ่ตรง ก็เลยว่าสิบ่เฮ็ดกัน ก็บ่ฮู้ว่าสิปลูกอิหยังต่อเดี๋ยวแค่เฮ็ดเรือนกันก่อน เฮาจั่งค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งมันบ่อึดดอกพี่น้องแนวปลูก ปลูกพริกปลูกบักเขือก็ได้ ปลูกบักอื้อบักแองหม่องอยู่หม่องแนวอยู่แนวกินเฮานี่แหละพี่น้อง แต่ว่าข้าวนาปังนะ ตาบอกว่ามันหล้าแล้ว ถ้าเกินวันที่ 20 มกราแล้วก็เพิ่นก็ว่ามันหล้าเพิ่นบ่ให้เฮ็ด ก็เลยสิบ่เฮ็ดกันเนาะ พี่น้องเอาซ้อนน้ำนะยายเวียงก็ตักน้ำคลองนี่แหละหดของ หดผักหด บักอือบักแองบักแตงบักโมไปแล้วเนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่าบ้านยายเวียงน่ะเป็นบ้านเกษตรเด้พี่น้องเป็นบ้านเกษตร ปลูกของเบิดปีเบิดชาติ แต่ว่าปลูกขายก็เป็นตาย้านยาอยู่พี่น้อง แต่ว่าเราปลูกกินเราก็บ่ต้องใส่แหล้วเนาะเราก็ปลูกกินธรรมชาติบ่ต้องใส่สารเราก็ใส่ ฝุ่นเราก็ใส่แต่ฝุ่นขี้งัวขี้ควายเราล่ะเป็นปุ๋ยเป็นฝุ่น บ่ต้องไปใส่สารเคมีมากมายคือเพิ่นดอกว่าโดนๆก็ค่อยใส่ปุ๋ยให้เพิ่นจักเที่ย แต่ส่วนมากก็ปุ๋ยขี้งัวขี้ควายนี่แหละพี่น้อง ทางน้ำไหลเข้าหนองสระ โอ้ มีฮอดหอยตัวนั้น ขี้คร้านเที่ยวแหละพี่น้องเที่ยวไปเที่ยวมา เฮ็ดครัวแล้วก็สิลงมาซั่นล่ะ เราก็บ่ต้องย้ายไปย้ายมา เสียเวลาหลายเติบเด้พี่น้องชั่วโมงหนึ่งก็เฮ็ดงานได้หลายเติบเด้ถ้าบ่ย้ายไปย้ายมา แต่ตาจ่อยเฮ็ดครัวแล้วก็สิพากันขนของลงมาอยู่ซั่นล่ะ เราก็สิเฮ็ดไปเรื่อยๆเอา ตอกมือตะของติ <laughs> ตอกมือเจ้าของดังเอ้อแล้วพี่น้อง
มือของก็กล้าตีพี่น้องเอ้ย
<laughs> มือเจ้าของยังกล้าตีอยู่คนอีหยังแต่ผู้อื่นนี่เสียใจได้บ่น่ะ
มีคนอื่นจะมาไกลเลยเหรอ
เออแต่เจ้าของกล้าตอกเจ้าของ ตาจ่อยเฮ็ดครัวแล้วก็ย้ายไก่ย้ายกาลงมาแล้วก็สิมานอนแล้วล่ะ คร้านเที่ยว
เออได้แล้ว ไป
ไปตัว รับร้านตัว
อันนี้ค่ำ 3 โมง 4 โมงแล้วก็สิกลับบ้านน่ะพี่น้อง กลับบ้านไปฮับหลาน หลานไปโรงเรียน
ยากหลาย ยากกับหลานนี่พี่น้อง
อันนี้ก็ถือ ยังก็ไปฮับหลานนึงก็อัน ถ้าแม่นอันย้ายมาอยู่พี้แล้วก็ไปฮับหลานผู้เดียว ผู้หนึ่งก็เฮ็ดเวียกต่อได้แหมพี่น้อง อันนี้คันไปก็ไปเบิดเสียเวลาหลายเติบอยู่ เบิ่งเสาเหลี่ยมโม่งโม่งอยู่พี่น้อง งามหลาย ยายเนียงทาสีไว้ เสาไม้ ยายเนียงลาวก็ เสาครัวลาวสิทาบ่บุน่ะ ป๊าด พี่น้อง เสาครัวลาวก็สิทา ยังอยู่สองเสา เบิ่งลาวอัน เอากระดาษทรายขัดไว้แล้ว เหลี่ยมโม่งๆ อยู่ นี่ลาวก็สิทาสีครัวแล้วล่ะบัดนี้ อัปเดท ให้พี่ให้น้องเบิ่ง เฮ็ดครัว กะส่ำนี้ก่อนเนาะจ้า ขอบคุณพี่น้องเอฟซีทุกผู้ทุกคน ขอบคุณพี่ป้าน้าอา น้องนุ่ง ทุกคน คลิปนี้ก็ส่ำนี้ก่อนเนาะจ้า คลิปหน้าพ้อกันใหม่จ้า บัดดีจ้า